ดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาเดี๋ยวมาตัดต้นหอมกันเนาะ ต่อคลิปมันยาวเดี๋ยวมาต่อเอาเป็นคลิป สองคลิปสอง มาเดี๋ยวยายจะเลือก เอา ใบสวยๆ ความเสียดายเนาะ ความเสียดายเดี๋ยวจะเลือกเอาใบสวยๆไป คั้นส้มผักกิน อันไหนไม่สวยก็ เพราะความเสียดาย <laughs> ความเสียดาย เสียดายจังเฮ้ย แกอยากคุย เดี๋ยวจะเอาไปเอาไอ้นั่น มาเพิ่มด้วยเพื่อนๆใบไอ้นั่น ใบกุ้ยช่าย ไปคั้นส้มผักกันเนาะ มันไม่เยอะเราก็เอาใบกุ้ยช่ายใส่ด้วยก็ได้ อันนี้เวลาเราทิ้งมันก็เหี่ยวทิ้งอะเนาะนี่เวลาเราไม่ทำอะไรถอนมา ถ้าตากไว้มันก็เหี่ยว ไม่อยากจะ เด็ดไว้เดี๋ยวจะไปตัดกุ้ยช่ายด้วย ยาวแค่ไหนแล้วไม่รู้ บรรยากาศ6 โมงกว่าเพื่อนๆมันสะท้อนแดดมันต้องอย่างนี้แหละ ถึงจะเห็น คลิปยาวๆแค่ไหนนะไม่รู้เด้อ <laughs> นานแล้วไม่ได้มา นั่งคุยกันเนาะ ช่วงนี้เริ่มว่างแล้วเดี๋ยวก็ได้นั่งคุยกันแล้ว ผลไม้ก็ไม่มีให้เก็บ <laughs> เดี๋ยวจะได้นั่งคุยกันแล้ว คุยอะไรดี เล่าประวัติส่วนตัว เล่าว่า ทำไมเยตะถึงได้มาทำ YouTube เดี๋ยวเด้อ ใกล้แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ข้างบ้านแอบมองเปล่า แอบมองก็ช่างเถอะฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> แอบมองก็ช่างเถอะฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> เนาะ ทำงานไวเด้อไม่ได้ทำช้าเด้อ มาเดี๋ยวขอทำก่อนเดี๋ยวจะพาทำเสร็จเดี๋ยวจะพาไปเก็บกุ้ยช่าย ไปกัน <laughs> ได้นิดหน่อยโอ้ยคันไปก็เหลือนิดเดียวเองนะเพื่อนๆแต่เพราะความเสียดายเนาะเดี๋ยวไปเอากุ้ยช่ายเดี๋ยวไปเอาต้นกุ้ยช่ายมารวมด้วยเนาะ ไปตัดกุ้ยช่ายกันตอนนี้ไหนๆเดี๋ยวก็จะถอนออกแล้วเดี๋ยวขอตัดก่อน เพราะว่าเดี๋ยว พอมันไม่ใช่ที่ของเขาตรงนี้ <laughs> เขามาขึ้นเอง มาจากเม็ด เนาะเป็นเม็ดเดี๋ยวเขาก็จะมาขึ้น ยายจะถอนออกแล้ว ใจจริงไม่ค่อยอยากตัดเลยเพื่อนๆเขากำลังออกดอกเนาะนี่ ยายชอบกินดอกเขา จริงๆแล้วยายปลูกกินดอกนะไอ้กุ้ยช่ายเนี่ย แต่อันนี้ขึ้นเองเด้อ ขึ้นเอง <laughs> ไม่อยากตัด ไม่อยากตัดไปเตี้ยๆ อยากไปเลือกเอาอีก ตัดออก ไปต่อที่ <laughs> มาต่อตรงนี้เลือกให้ดีๆเด้อไม่ใช่ตัดเอาทั้งหญ้านะ <laughs> ไม่ใช่ตัดเอาทั้งหญ้านะเลือกเอาดีๆเด้อ มันเกิดดื้อจะตายเพื่อนๆอันนี้นะไม่รู้จักตายหรอก ดื้อดื้อ นะยายตาปลูกนิดเดียวมาเยอะๆเลย นี่นะถ้าเป็นออกดอก แล้วก็ขยายไปถึงนู่นอีก ยายตาขุดทิ้งตลอดโอ้ยนี่ออกดอก น่าเสียดายเอาไว้กินกับส้มตำ ก็ออกดอกแล้ว ตัดหมดจะได้กินดอกไหมล่ะ ออกแล้วนี่ มีดอกแล้ว เดี๋ยวหาต้นเล็กๆก่อนเด้อ <laughs> ได้ยายก็หาต้นเล็กๆก่อนต้นไหนที่ว่ามัน ไม่ออกดอก ทางนู้นเห็นออกดอกเยอะเลยยายเอาไว้แหละทางนู้นเอาไว้กินดอกเขา ตรงนี้น่ะ ถ้าเราอยากขยายก็ขยายอีกได้นี่ นี่แหละต้นดังต้นเดิมเขายายขยายไปปลูกทางนู้นเต็มเลย เอาไปขยายไปปลูกหน้าบ้านด้วยนะ <laughs> พอเห็นดอกเขาสวยไงเพื่อนๆ เห็นดอกเขาสวยเวลาเขาบานมามันจะเป็นสีขาวเนาะ ไปปลูกไว้ ไปอันนั้นไปปลูกไว้ดูดอกนะ <laughs> ไปปลูกไว้ดูดอก อยู่นี่ก็กินไม่หมดหรอก <laughs> เอาไปปลูกไว้ดูดอก ปีนี้อาจจะได้กินหมดเพราะว่าทุกๆปีผักมันเยอะเนาะ กินไม่หมด ปีนี้อาจจะได้กินหมดดอกมันนะดอกมัน ใบมันไม่ค่อยได้กิน เดี๋ยวค่อยไปเลือก ตัดก่อน <laughs> ผักเยอะแยะเลยนี่ ทุกปีไม่เคยตัดเลย ทุกปีไม่เคยตัดเลยพอมาจะตัดก็ทำเป็นเสียดาย คนเราเนาะคนเรา <laughs> ทุกปีไม่เคยตัดกินเลยอันนี้ ทำเป็นเสียดาย ความจริงต้นอันนี้ตัดของเขาขึ้นใหม่นะเนี่ยต้นอันนี้ โอ้ยดอกเพียบเลยเพื่อนๆ กำลังออกดอกเพียบเพียบเพียบ ได้ยินเสียงนกไหม เสียงนกตัวนี้คือนกที่ว่ามากินเชอรี่นะ โอ้นี่ดู อยู่ข้างๆตรงนี้เขาได้ปุ๋ย เขาจะสวย ไปเลือกเอาเดี๋ยวยายไปล้าง นี่ <laughs> นี่ แค่นี้แหละเพื่อนๆดองเยอะเราก็กินไม่หมดเราก็ทำไปเรื่อยๆถ้าอยากกินอีกเราก็ดองอีกเนาะ คั้นส้มผักไม่ใช่ดองส้มผักไปเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดองกันเนาะ ทีนี้ก็มาทำกันเพื่อนๆยายจะขยำรวมกันเลย ปกติยายจะขยำในนั้นนะเอามาขยำตรงนี้ เพื่อนๆจะได้เห็นด้วย ใส่เกลือ ยายทำให้ดูบ่อยๆเนาะ ผักทุกอย่างทำเหมือนกันเลยเพื่อนๆไม่ใช่ทุกอย่างหรอกแต่ก็เกือบทุกอย่างเนาะ ที่เขาทำกันขายนะ อันนี้คือที่ว่าเราคั้นกินเลย 2-3 วันก็กินนะ เก็บไว้ไม่ได้ แต่ว่า ยายตาเคยนะ ถ้าบางทีผักกาดเขียวยายตาเยอะ ยายตาคั้นแล้วก็ พอได้แล้วเราก็ใส่ช่องฟิตไว้ มันก็กินได้อยู่นะมันก็ดีอยู่นะ อันนี้รวมกันเลยเด้อใบกุ้ยช่ายกับ ต้นหอม ติดมาหัวหนึ่ง ใส่ไปเลย ให้มันสวยๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันจะ แหลก ผักบางอย่างอย่างผักกาดขาวก็ทำได้แต่ว่าต้องตากให้เขาเหี่ยวๆก่อน มันยายตาเคยทำให้ดูแล้วเนาะอยู่เมืองไทยยายตาทำบ่อย พาไปขายด้วย <laughs> ยายตาพาทำต้มผักเอาไปขายด้วยอยู่เมืองไทยเห็นเปล่า แค่นี้ทำกินคนเดียวจะกินหมดบ่ ถ้าผักบางอย่างกรอบๆนะเพื่อนๆตากแดดนิดนึงให้เขาเหี่ยวๆนิดนึง ค่อยมาคั้นเขาก็จะไม่เละ เขาก็จะเป็นชิ้นอยู่ เก็บไปกินมั่ง ใบหอม คั้นจนเมือกเขาหมดนะเพื่อนๆคั้นแล้วก็ล้างน้ำ จนเมือกเขาหมดถ้าผักอะไรที่มันฉุนๆผักกาดขาวไม่ต้องคั้นเยอะผักกาดขาวเพราะเขาไม่ฉุนนะ ผักเขาไม่เผ็ด ทำให้ดูบ่อยแล้วเนาะนี่ นี่เห็นไหมเพื่อนๆน้ำเขาจะออกแบบนี้ เนาะ ถ้าต้นอันนี้มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แค่นี้ก็ได้แล้วแหละ ถ้าผักบางอย่างเราก็คั้นจนดูว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาหายเผ็ดนะ แล้วแต่เราชอบบางคนเขาก็ชอบแบบ ชอบอะไรนะชอบแบบ ให้มันชุนๆหน่อยนะ ให้มันชุนๆหน่อยเราก็ไม่ต้อง คั้นออกเยอะ ยายไม่ให้ดูหน้าได้ร้องไห้แล้ว <laughs> มันชุน เข้าใจอยู่เด้อมันหันหอมแล้วแหละ เห็นหน้ายายเดี๋ยวจะร้องไห้ตามสวยเลย <laughs> แฟนคลับร้องไห้ตามสวย เดี๋ยวไปเช็ดน้ำตาก่อน เอาเช็ดน้ำตาอะไรมันยังเดินอยู่ อุตส่าห์แอบเช็ดน้ำตาที่ไหนได้ยังเดินอยู่เฮ้ย สวยเลย แค่นี้แหละได้แล้วเพื่อนๆใครอยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปผงชูรสก็ใส่ได้เด้อ ถ้าคนอยากใส่ถ้าคนอยากกินแซ่บๆถ้าไม่อยากกินผงชูรสก็ ใส่แต่เกลือ เดี๋ยว โอ้ยลืมตัวนี้ ใส่เกลือเข้าไป ดูด้วยให้มันเค็มให้มันพอดีพอดีอย่าให้เค็มมากเค็มมากมันจะไม่เปรี้ยว เอาให้มันพอดีพอดี กะกะเอา ต่อไปก็ น้ำซาวข้าวนี่แหละ น้ำมาข้าวเขาบอกน้ำมาข้าว น้ำมาข้าวภาษาลาวหรือว่าจะใส่น้ำข้าวก็ได้เนาะ เดี๋ยวเทใส่เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำเปล่าก็ได้เขาว่าแต่ยายยังไม่เคยใส่น้ำเปล่ายังไม่เคยใส่ นี่แค่นี้ก็ได้แล้วนี่ ก็ชิมดู เนาะ ชิมดูว่าเขาเค็มไหมถ้าไม่เค็มก็เติมเกลือไปหน่อยนี่เอาไว้ร้อนๆน่ะ2 วันได้กินแล้ววัน2 วัน นี่จบเดี๋ยวมากินกัน ให้มันเป็นก่อนเด้อเดี๋ยวจะพากิน กินกับยำปลากระป๋องอร่อยอร่อยส้มผักนี่ส้มผักอะไรก็แล้วแต่เข้ามากเลยกับยำปลากระป๋อง แค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงโอ้ยเดี๋ยวเห็นหน้าก่อนเช็ดน้ำมูกก่อน แค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพาชิมเดี๋ยวพาชิม